โรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง โรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 1 ถนนหยงสตา ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 571 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 33 คน บริหารงานโดย ดร.ดวงรัตน์ วงศ์สว่างสิริ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง และนางสาวมนทิราสังขวิเชียร ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง วิชาการดี ดนตรีดัง กีฬาเด่น อัตลักษณ์ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของโรงเรียนในทุกๆด้าน ภายใต้การจัดการศึกษาที่เท่าเทียม ด้วยความเสมอภาค โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง ได้รับคัดเลือกจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout เป็นโรงเรียนนำร่องในโครงการพัฒนาโรงเรียนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ ซึ่งมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ 1. สร้างความเข้าใจในการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ อบรมการจัดทำแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคล ให้ครูศึกษาดูงานในโรงเรียนอื่นๆ เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนต่อไป 2. สร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อให้ความรู้และเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาที่ยืดหยุ่น การเรียนรู้แบบ 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ ให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการศึกษามากยิ่งขึ้น 3. สำรวจค้นหาคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง พัฒนาฐานข้อมูลและเชื่อมฐานข้อมูลเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กแขวงลอย เด็กหลุดระบบการศึกษา เด็กตกหล่น ลงพื้นที่ติดตามช่วยเหลือดูแล โรงเรียนมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้นในทุกปีการศึกษา เพื่อเข้าถึงนักเรียนรายบุคคลให้มากยิ่งขึ้น และเป็นการช่วยคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ตลอดจนการเชื่อมฐานข้อมูลนักเรียน เพื่อสำรวจค้นหานักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษา ให้กลับเข้ามาในระบบการศึกษา 4. ดำเนินกิจกรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ในการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นของโรงเรียน ติดตามช่วยเหลือดูแล เครือข่ายสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ตลอดจนการช่วยเหลือให้คำแนะนำต่างๆ เช่น มีนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาพูดคุยกับผู้ปกครอง และนักเรียนที่มีปัญหา 5. ดำเนินการนิเทศติดตาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยการ PLC คณะครูบุคลากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการติดตามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยการ PLC 6. สรุปผลการดำเนินโครงการและรายงานโครงการ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนมีการวางแผนการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาของนักเรียนทุกคน โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมอย่างเป็นกัลยาณมิตร เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา และจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ช่วยเหลือให้นักเรียนประสบความสำเร็จ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง